ถกสนั่นร้านขนมดังประกาศรับพนักงานโพสต์ 14 ชั่วโมงจ่าย 400 บาท กลายเป็นเรื่องราวที่ชาวเน็ตบนโลกออนไลน์ต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์อย่างร้อนแรง ภายหลังบัญชีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งค่ะ ได้ออกมาทวิตข้อความเกี่ยวกับร้านขายขนมแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมา โพสต์ประกาศรับสมัครพนักงานทำอาหารขายอาหาร โดยเจ้าของทวิตดังกล่าวได้ระบุแคปชั่นว่าค่าแรงขั้นต่ำ 340 บาทต่อวัน เจ้าของร้านเลยแบ่ง 2 กะ กะละ 7 ชั่วโมง จ่ายกะละ 200 เท่ากับ 2 กะ 400 บาทนะคะ เกินค่าแรงขั้นต่ำค่ะ Genius ทัวร์ลงตามระเบียบเลย จริงๆทำไม่ได้นะ กฎหมายแรงงานก็กำหนดอยู่ว่าทำงานวันละ 8 ชั่วโมง เกินกว่านั้นจ่าย OT ทั้งสัปดาห์ไม่เกิน 48 ชั่วโมง อย่างไรก็ตามค่ะ ภายหลังเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปเป็นสาธารณะ ต่างก็มีชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหลากหลาย อาทิ หัวหมอจังแฮะ มันไม่ได้จริงๆนะ ผิดกฎหมาย 8 ชั่วโมง 300 เฉลี่ยชั่วโมงละ 37.5 บาท ถ้า 7 ชั่วโมง 200 จะเฉลี่ยได้แค่ 28.5 บาท ตามจริงควรจะให้ 7 ชั่วโมงที่ 263 บาทขึ้นไป ถ้าไม่ผิดพลาด กรณีคุณทำงาน 14 ชั่วโมงต่อวัน ตามกฎหมายที่ 340 บาทต่อวัน คุณต้องได้รวม 722.5 บาทครับ และการทำงาน 14 ชั่วโมงนั้นก็ไม่เป็นไปตามกฎหมายอยู่แล้ว แล้วก็มีบางคอมเมนต์ที่คอมเมนต์ว่าร้านโคตรเอาเปรียบ ถ้าทำไม่ถึง 8 ชั่วโมง ต้องคิด 340 หาร 8 ทำกี่ชั่วโมงก็จ่ายตามนั้นค่ะ